ครับสวัสดีพวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผม Jo Piya เข้าสู่รายการปิยะ Channel ปิยะ Channel ศูนย์รวมความบันเทิงควบคู่กับการศึกษาวันนี้ ผม Jo Piya มาดำเนินรายการมานำเสนอรีวิวและแบ่งปันในโอกาสแห่งนี้ วันนี้เข้าสู่ตอนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งผมพูดได้เลยว่า การแบ่งปันในแต่ละครั้งการรีวิวในแต่ละครั้งก็มีความสุขทุกครั้งไป วันนี้รายการปิยะ Channel ช่วง Vlog 5.0 เรามานำเสนอในงานจับมือ BNK48 ซิงเกิล 9 heavy rotation ซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดที่มีน้องเจนเป็น center ในซิงเกิลแห่งนี้ อยากรู้ว่าบรรยากาศแบบนี้จะเกมเหมือนกับ Idol Exchange หรือว่าตอนเชกิกับไอดอลหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ครับ ทางเราก็ได้มาเยือนสู่งานจับมือ BNK48 อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งงานจับมือของ BNK48 เนี่ย ก็คือเป็นวงที่มาจากไอดอลต้นแบบมาจาก AKB48 พวกเราก็รู้กันอยู่ว่า BNK มาจาก AKB48 ซึ่ง BNK อ่ะหรือวง 48 ในไทยอ่ะไปซื้อแฟรนไชส์จากญี่ปุ่นมา ซึ่งบรรยากาศของงานเนี่ย BNK48 อ่ะต่างจากทุกรอบที่ผ่านมาคือมันจะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยเกิดขึ้นเนื่องในเหตุการณ์ของโควิด -19 และไวรัสที่ต้านโควิด -19 เพิ่งเข้ามา อยากรู้ว่าบรรยากาศภายในเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าข้างในอาจจะถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวจะมาสรุปตอนท้ายคลิปดีกว่าครับ
อ่ะมี ลูกค้านะครับฝากตามหาของนะครับ ปก janken น้อง
เย้ ได้เจอฟอนแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ standee <laughs> ผมบอกได้เลยนะน้องฟอนคือพี่สัญญาเลยนะ จะคำมีฟอนตลอดไปสัญญา
อย่าให้เห็นว่าแอบไปงานไหนมานะ
สิ่งที่ได้ในวันนี้เนี่ยสำหรับ ใน การจับมือของวง 48 ในไทยเนี่ยมันทำให้เห็นว่าบรรยากาศระหว่าง AKB กับ BNK เนี่ยมันต่างกันยังไง เริ่มแรกนะตอนที่แบบว่างาน Japan Expo อ่ะ คือกำลังจะไปจับมือ AKB อยู่แล้วอ่ะแล้วมาฉุกละหุกตอนที่แบบพลิกสภาพเป็นแบบ เซลฟี่ two shot นั่นมันเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ครบรอบ 15 ปีของวง 48 ในญี่ปุ่น แต่พอมาเป็น BNK48 เนี่ย มันก็มีงานจับมืออยู่ใช่ไหม แต่ช่วงเกิดโควิดเนี่ย เชื่อไหมเกิดอะไรขึ้น มันจะมีแบบว่า meeting ออนไลน์ที่เกิดขึ้นผ่านแอป I am 48 โดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็น BNK หรือ CGM ก็ตามทีเถอะ มันทำให้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างระหว่าง meeting ออนไลน์ งานจับมือแบบที่เราเคยเจอที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นซิง1ซิง2ซิง3ซิง4 5 6 7 8อันนี้ซิง9แล้วนะ และมีอัลบั้มที่ 3 นี่กำลังจะมี two shot ในเร็วๆนี้นะ คิดว่าถ้าผมรู้ข่าวมานะ เร็วๆนี้ แต่บรรยากาศที่จับมือจริงๆ ก็คือน้องฟ้อนแหละใช่ คือน้องฟ้อนนะ เอาง่ายๆ น้องฟ้อนเนี่ย รู้สึกว่าน้องฟอนจำหน้าพี่ได้ ตั้งแต่ Two Shot แล้วนะ ในอัลบั้มแรก River และตลอดจนงานจับมือซิง4ซิง5เนี่ย มันรู้สึกว่าเกิดความผูกพันอย่างมากเลย ครั้งสุดท้ายคือช่วง BNK Festival แหละ ช่วงพฤษภาคมอ่ะ คือมัน เริ่มแบบกึ่งกลางๆร่อยหรอเข้าไปแบบชั่วขณะเลยอะ คือเอาง่ายๆอะสังเกตง่ายๆแถวพี่เชอร์อะ แต่ก่อนแถวพี่เชอร์เนี่ยจะแน่น ครึ่งวันกว่าจะเข้าถึงเขาแต่นี่แบบ3 ชั่วโมงถึงแล้วอะแถวมันสั้นมากและแถวที่แบบว่าที่ฮิตที่สุดก็คือรุ่น2อันนี้คือเป็นภาพที่เป็น fact อย่างชัดเจนที่ผมเห็นนะอย่างวีรยามินมินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง การจับมือของวง48ในไทยเนี่ยที่เยอะสุดคือวีรยากับมินมินแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งอ่ะ ที่แบบคงที่ที่สุดน่าจะเป็นเนยกับออนใช่แต่ผมอ่ะจับมือฟ้อน วินาทีแรกที่จับมือฟ้อนเนี่ยท่องสัตย์ปฏิญาณด้วยเกียรติของข้าข้าขอสัญญาว่าข้อ1ข้าจะจงรักภักดีกับฟ้อนข้อ2เราจะไม่บดข้อ3เราจะคามีฟ้อนตลอดไปประโยคเดียวกับ Idol Exchange ล้วนๆเลยจ้ามึงนะมึงพูดทุกวงสักขนาดนี้ไม่เกมก็ไม่รู้จะร้องเพลงให้ใครฟังอยู่แล้ว
อย่าให้เห็นว่าแอบไปงานไหนมานะ
<laughs> แต่ก็สนุกมากๆฟ้อนจำหน้าพี่ได้จนแบบเฮ้ยขอบคุณฟ้อนที่แบบจำหน้าพี่ได้เลยแต่ก่อนที่จะมารีวิวอาหารจากแต่ก่อนนะ ก่อนที่จะมารีวิวของกินจาก BNK Cafe แล้วก็ก่อนที่จะมาเปิดถาดรองแก้วของ CGM พี่ขอพูดอะไรสักอย่างกับฟอนได้ไหมพี่ขอสารภาพกับฟอนเลยนะว่าที่หายไปอ่ะคือพี่ไปตามวงอื่นมา คือ ตามตั้งแต่ใครอ่ะไม่รู้อ่ะไม่ขออธิบายเดี๋ยวพูดในไลฟ์สดในปิยะ Channel แล้วกันเนาะคือมันเยอะจริงๆมันเยอะมากถึงเช้าไม่จบ และพอจับมือกับฟอนต์น่ะรู้สึกว่าฟอนต์เราก็เข้าใจ หัวอกของโอตานะที่แบบติดงานที่แบบมาไม่ได้ก็เข้าใจสถานการณ์ไม่ได้บอกว่า เกลียดหรืออะไรหรอกนะแต่ มีความจำเป็นที่ติดธุระในส่วนของเขาแค่ส่วนของเขาเท่านั้นเองไม่ได้ไม่เกี่ยวกับไปตามวงอื่นอะไรนะตัดทิ้งได้เลย
อย่าให้เห็นว่าแอบไปงานไหนมานะ
ไม่นับรวมไปตามวงอื่นเลยนะตัดทิ้งได้เลยนะตั้งแต่เฟเวอร์และตอนที่แบบว่า ถ่ายทำตอนที่แบบว่าช่วงต้นพฤศจิใช่ไหมแล้วมาออกตอนวันพ่อเนี่ยโอ้โหอันนี้หนักยิ่งกว่าอีกนะ คือแบบว้าไปไกลโน่นเลยอ้อมกรุงเทพหมดแล้ว แต่ก็ถือว่าสนุกนะสำหรับงานจับมือซิง9 heavy rotation ของ BNK48 เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งเป็นหน้าสำคัญหลังจากที่ได้เจอ AKB มาแล้ว มาพูดล่ำทำเพลงและเดี๋ยวมารีวิวกันต่อเลยอันนี้คือเป็นของที่เราชอบกินประจำนี่คือช็อกโกแลตเลยข้างล่างจะเป็นนมสดใช่ไหมเป็นนมจืดเลยแหละและข้างบนจะเป็นช็อกโกแลตเนื้อช็อกโกแลตล้วนเลยอันนี้กินไปคำนึงแล้ว แต่มันผสมกันเนาะเท่าที่ผมจำความได้ตอนที่ไป BNK Cafe เป็นครั้งแรกอะ เปิดถาดรองแก้ววง 48 ในไทยอ่ะ BNK อ่ะไม่ได้เจนิสได้น้ำใสอ่ะชิบหายแล้ว
อย่าให้เห็นว่าแอบไปงานไหนมานะ
แล้วก็ได้เฟรนช์ฟรายรสปาปริก้าแหละถ้าจำไม่ผิด กินให้ดูเลยดีกว่า นี่เฟรนช์ฟรายนี่เลย แล้วก็ ยังได้นี่ ของทุกอย่างนะเกี่ยวกับ BNK Cafe ที่ขายไปอ่ะอร่อยอร่อยทุกเมนูเลยโดยเฉพาะขนมปังช็อกโกแลตอ่ะขนมปังหรือเปล่ายังไม่แน่ใจอันนี้เลย ไม่สะใจอ่ะขอคำกัดสักคำหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ช็อกโกแลตที่แบบผสมกับนมสด ไม่ว่าจะเป็นปังกรอบไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายผมให้10ทั้งหมดเลย เพราะของมีคุณภาพจริงๆสำหรับ BNK48 Cafe ในโอกาสแห่งนี้ด้วย และ บรรยากาศโดยภาพรวมถือว่าสนุกสนุกจริงๆสนุกมากจนแบบไอ้ข้างๆเนี่ยนะ CGM นี่แบบ แน่นพอควรโดยเฉพาะออมกะลีนะ ตอนขากลับนะเชื่อไหมเกิดอะไรขึ้นผมได้สติกเกอร์นี่มาเป็นสติกเกอร์น้องฟอนต์ เขามีกิจกรรมเขียนอวยพรวันเกิดให้น้องฟอนต์อันนี้คือเป็นที่แบบว่าเหมือนที่ครอบแก้วเนาะถ้าจำไม่ผิด อันนี้เลยวันเกิดน้องแล้วก็ นี่อีกเป็นการ์ดที่ถ้าใครแบบว่าเป็นโอตานะแล้วไปแบบว่าคามิโอชิชิปเรือวีรยากับฟอนต์วีฟอนต์นั่นแหละคือได้ตัวนี้มาแล้วก็เป็นการ์ด birthday ของน้องฟอนต์อีกด้วยนี่เลย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วสำหรับการเปิดถาดรองแก้วของ cgm48 อ่ะไม่ได้ BNK ได้ CGM ก็บุญแล้ว มาเรามาเปิดถาดรองแก้วกันเลยดีกว่าเพื่อสักขีพยานในงานเลยดีกว่าเมื่อกี้ไปเจอทินทินมาบอกว่าอยากได้สีตาใช่ไหมผมจัดให้เลยมา เลยดีกว่าจะเปิดถาดรองแก้วเลย เปิดเลยเปิดเลย <laughs> ไม่ได้สีตาครับได้คนนี้มาน้องเหมยจาก cgm48 ครับ คือถามว่าน้องคนนี้ผมคามิเขาไหมไม่ <laughs> แค่เกคิโอชิเท่านั้นเองแต่ส่วนคามิเนี่ยคามิออมแล้วก็ CGM นะรองลงมาคือสีตากะลีนะแล้วก็เหมย ส่วนที่เหลือคือโอชิหมดเลย ซึ่งเป็นถาดรองแก้วที่แบบมันไม่สมประกอบ <laughs> คือไม่ได้แบบมันไม่เหมือนกับเปิดถาดรองแก้ว BNK นะมันไม่เหมือนคนละ feel กันเลย และไม่ใช่แค่นั้นนะบัตรจับมือที่อยู่ในแอป ของ 48 นะถ้าเป็นของ BNK อ่ะ จะ250แต่ถ้าเป็นของ CGM นี่300เพราะวงภาคเหนือแบบ เหนือจริงๆเหนือเรตติ้งเหนืออะไรเหนือโดยทุกสิ่งอย่างหมดเลยนะ สำหรับ การเปิดถาดรองแก้วการรีวิวอาหารแล้วก็บรรยากาศการ <laughs> บรรยากาศงานจับมือที่เกิดขึ้นในวันนี้ถือว่าภาพรวมโดยสรุปแบบสนุกมากๆเลยผมให้10ทั้งหมดเลยไม่หัก และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เกิดขึ้นในปิยะ Channel ศูนย์รวมความบันเทิงควบคู่กับการศึกษาซึ่งเป็นตอนสุดท้ายที่โลกไม่จำและเป็นตอนสุดท้ายที่ ต้องดูอ่ะไม่ต้องดูเลยเพราะว่ายอมรับว่ามันสนุกจริงๆแต่อย่าเพิ่งไปไหนเพราะมีโบนัส Smart Tag โบนัส Smart Tag จะตามวงไหนหรือว่าจะเป็นอะไรต้องติดตามหลังจากนี้ และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของงาน จับมือ BNK48 ซิง9 Heavy Rotation และ งานจับมือของ ซิง2 cgm48 อีกด้วยซึ่งเป็น งานจับมือทั้งสองวงอยู่ในงานเดียวกันทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ ก็สมแก่เวลาแล้วครับ ขอบคุณพวกเราทุกคนจากใจจริงเป็นอย่างมากเลยที่ได้สละเวลารับชมในโอกาสแห่งนี้ถ้าชื่นชอบคลิปติดตามได้ที่ปิยะ Channel ศูนย์รวมความบันเทิงควบคู่กับการศึกษาแล้วก็ TikTok ด้วย TikTok เนี่ยจะมีศูนย์รวมแห่งมีมมี teaser สื่อการสอนมากมายมี teaser ของรายการในช่วงของรายการของปิยะ Channel ใครที่มาหยอกล้อเล่นกันมาพูดคุยกันใครเหงาใครเศร้ามาคุยกันได้นะ คุยได้ไม่กัด แต่ถ้าอยากจะติดตามในคลิปของ YouTube ไม่ยากครับเพียงแค่กด Subscribe สั่นกระดิ่งทิ้งแมวเพื่อไม่พลาดในการชมไลฟ์สดด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้ผม Jo Piya ลากันแล้วขอบคุณมากขอบคุณจากใจจริงด้วยความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีงามเอาไว้เจอกันในเรื่องหน้าใน Vlog 5.0 Infinity Game เกมไม่มีวันหยุดซึ่งเป็นรายการในเรื่องถัดไปที่แบบว่าการรีวิวการแบ่งปันการให้ความรู้สนุกกว่าเดิมและเข้มข้นกว่าเดิมที่สำคัญเกมยิ่งกว่าเดิมกากยิ่งกว่าเดิมเกรียนยิ่งกว่าเดิมจะมาใส่รวมทั้งหมดในช่วงเดียวกัน ติดตามกันได้ในเรื่องถัดไปต่อจากนี้แล้วแต่อย่าเพิ่งลุกไปไหนอย่าเพิ่งปิดคลิปเดี๋ยวมี special พิเศษโบนัส Smart Tag ปิดท้ายจะเป็นช่วงหลังจากนี้หรือว่าเป็น คลิปท้ายๆเดี๋ยวติดตามการปูเสื่อรอได้เลยสำหรับตอนนี้ผม Jo Piya ลากันแล้วขอบคุณมากขอบคุณจิตใจจริงด้วยความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีงามเอาไว้เจอกันในโอกาสถัดไปวันนี้ลากันแล้วเอาไว้เจอกันในเรื่องหน้าสำหรับในตอนนี้ผม Jo Piya ขอกล่าวคำขอบคุณและกราบสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเริ่มต้นปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับ